สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลดาคงมี เลขที่สามห้องมสามทับสองโรงเรียนแจ้งวิทยาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ทวีปของยุโรปค่ะ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยภัทร ใจแก้วค่ะ เลขที่ยี่สิบแปด
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปฏิวัติธีรวุฒิเลขที่หกสิบครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสุทธิวุฒิครับเลขที่สามสิบแปด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดาสิงห์ฟ้าเลขที่สามสิบเก้าค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุรักษ์ดวงดีเลขที่ ยี่สิบสองครับ
ที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ของทวีปยุโรป ยุโรปเป็นทวีปที่ตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ และส่วนมากอยู่ในซีกโลกตะวันออก ทางทิศเหนือติดกับมหาสมุทรอาร์กติก ทางทิศใต้ติดกับทะเลเมเมดิเตอร์เรเนียน ทางทิศตะวันออกติดกับทวีปเอเชีย ทางทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นอนุทวีปทางตะวันตกของทวีปยูเรเอเชีย การแบ่งยุโรปกับเอเชียมักยึดตามสันปันน้ำของเทือกเขายูยูรัส และเทือกเขาคอเคซัส แม่น้ำยูรัส ทะเลแคสเปียน ทะเลดำ และช่องแคบตุรกี ประเทศในทวีปยุโรปส่วนใหญ่มีผืนดินติดต่อทะเล อีกทั้งบางประเทศตั้งอยู่บนเกาะ จึงทำให้ทวีปยุโรปเป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรม การประมงและการเดินเรือ นอกจากนี้ทวีปยุโรปยังเป็นที่ตั้งของผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เหมาะแก่การเพาะปลูกโดยครอบคลุมอาณาเขตตั้งแต่ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ทางทิศตะวันตกไปจนถึงเทือกเขายูรัสทางทิศตะวันออก พัฒนาการ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง โดยทั่วไปกล่าวไว้ว่าในอดีตดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปยุโรป มีกษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด แม้แต่ในสมัยเรืองอำนาจเมื่อกว่า ห้าร้อย ปีคริสตศักราช ระบอบการปกครองแบบกษัตริย์ก็เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายแล้วในสมัยจักรวรรดิโรมัน พระประมุขสูงสุดเรียกว่าซีซาร์หรือจักรพรรดิ ซึ่งทรงปกครองอาณาบริเวณกว้างขวางครอบคลุมพื้นที่ในยุโรป และบางส่วนของเอเชียและแอฟริกา ส่วนอารยธรรมไบแซนไทน์เกิดขึ้นหลังจากจักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิโรมัน ตะวันตกล่มสลายใน คศสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ดินแดนจักรวรรดิโรมันตะวันออก จักรวรรดิ ไบแซนไทน์ปกครองอย่างเป็นอิสระ ได้ขยายดินแดนไปยังทะเล เมดิเตอร์เรเนียน ทะเลดำ สร้างกรุงคอนสแตน ติโนเปิลเป็นเมืองหลวง ต่อมาขยายดินแดนไปถึงตอนใต้ของสเปน อิตาลี และตอนเหนือของแอฟริกา
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจสมัยโบราณเศรษฐกิจของยุโรปสมัยโบราณขึ้นอยู่กับการเกษตร ตามบริเวณริมแม่น้ำและการค้าทาง ทาสสมัยกลางสมัยกลางเศรษฐกิจในช่วงศตวรรษ ที่ ที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดเป็นระบบเศรษฐกิจแบบแมนเนอร์ซึ่งเป็นเศรษฐกิจแบบ อ้อเป็นเศรษฐกิจ เกษตรกรรมแบบพึ่งพาตัวเองแมนเนอร์เป็นระบบ ที่มีดินบริเวณกว้างใหญ่รอบๆและทุ่งนากองตรงกลาง หมู่บ้านเกษตรเสรีชน และทาสที่ดิน จนกระทั่งหลังสงครามกรุงศรีในช่วงศตวรรษที่สิบสองสิบสามจึงเกิดเมืองการค้าขึ้นในพื้นที่แถบทะเลบอลติก เนเธอร์แลนด์และเบลเยียม
สมัยใหม่ ในช่วงระบบเศรษฐกิจ ของยุโรปเป็นแบบทุนนิยม ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยการผลิตต้นการผลิตคือ ทุนที่ดิน แรงงาน และผู้ประกอบการ ตั้งแต่ทศวรรษที่ สิบห้า เป็นต้นเมื่อมีการ สำรวจทะเล การค้นพบเส้นทางการเดินเรือ และการ อาณานิคม ทำให้กิจการ ค้าในยุโรปขยายมากขึ้น ผู้มีบทบาททางธุรกิจ เป็นชนชั้นกลางได้แก่ บรรดาพ่อค้า นักธุรกิจและนายธนาคาร
พัฒนาการด้านสังคมและศิลปวัฒนธรรม ประชากรในยุโรปเพิ่มมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงจากสังคมชนบทเป็นสังคมเมืองเพิ่มขึ้น เกิดเมืองเล็กใหญ่ทั่วไปในยุโรป แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดสภาพความแออัดของเมือง ขาดแคลนที่อยู่อาศัย อาหาร น้ำประปา เชื้อเพลิง โรงเรียนไม่เพียงพอ และก่อให้เกิดแหล่งเติบโตยุโรปสมัยใหม่ มีความมั่นคงทางการเมือง มีสภาพเศรษฐกิจที่มั่นคง และมีความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ และประชากรมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี ทำให้ชาติยุโรปสร้างสรรค์งานศิลปกรรมด้านต่างๆมากมายทั้งด้านวรรณกรรม
อืมโอเค
ดนตรี จิตรกรรม และสถาปัตยกรรม
ในช่วงระยะเวลานี้งานจิตรกรรมและประติมากรรม เริ่มมีความโดดเด่นมีการสร้างงานประติมากรรมเป็นรูปพระองค์ประดับประดาตามแกะสลักต่างๆร่วมร่วมทั้งภาพจิตรกรรมฝาผนังปูนเปียกของโบสถ์วิหารและภาพยนตร์ต่างๆศิลปินชาวเฟลมิชหรือดัตช์ เป็นพวกแรกพัฒนา
ขยับมาอีก
สามารถสร้างสีอ่อนแก่ดูโปร่งใสมีรายละเอียดเหมือน ภาพถ่ายในปัจจุบันในเวลาต่อมา ศิลปินอิตาลีก็นำไปเป็นภาพเขียนใส่กรอบประดับฝาผนังในอาคารที่พักอาศัยครับ
อิทธิพลของทวีปยุโรปต่อสังคมโลก หนึ่ง แนวคิดประชาธิปไตยสมัยกรีกเป็นแม่แบบของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยและระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ
โอ้
สอง กฎหมายสิบสองข้อของโรมันที่ให้ความยุติธรรมทุกชนชั้น เป็นแม่แบบของประมวลผล ประมวลของกฎหมายในนานาประเทศ สาม งานศิลปะแขนงต่างๆสมัยกรีกโรมันเป็นต้นแบบในการสร้างสรรค์ทั่วโลกโดยเฉพาะงานสถาปัตยกรรม สี่ เมืองและระบบการปกครองแบบ เทศาภิบาลในสมัยกลาง เป็นแม่แบบของเมืองและการจัดระบบระบบการปกครองในปัจจุบัน ห้า ยุคการค้นพบเกิดลัทธิพาณิชย์และนิยม และการปฏิวัติทางการค้า พุทธศาสนาภาษาตะวันตก และเชื้อโรคบางชนิดแพร่ไปทั่วโลก หก หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เกิดการจัดตั้งองค์กรระหว่างประเทศเพื่อเสริมสร้างสันติภาพและความร่วมมือของโลก
วันนี้วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เอาปรบมือเลย